สวัสดีค่ะทุกคน สเตฟานไม่มาเจอกันหลาย หลายเดือนมากเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือ จะพามาดูต้นอ่อนน้องกันที่เพาะเอาไว้นะ ไอ้นี่พามาดูนี่ ว่าเราก็ ปลูกต้นไม้ได้นะ สวัสดีทุกท่านที่ทั้งมาสดและย้อนหลังนะคะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็น น้องกันนะคะ น้องกัน <laughs> ต้นอ่อนก็ประมาณ2 สัปดาห์แล้วนะ เขาก็ ต้นยืดโตไวมาก โตยืดหาแสงแล้วก็ต้องเนี่ย เปลี่ยนลงกระถางให้เขานะ อันนี้เพิ่งเอาขึ้นมาจาก หลุมเพาะอนุบาลนะ ก็เอามาใส่ตะกร้าบ้าง เอามาใส่ กระถางเล็กบ้างนะ อันนี้เป็น ต้นตัวอย่าง ต้นโมเดลนะคะ นะ แล้วก็มีที่อยู่ในรัง อยู่ในถุงเพาะชำด้วย เดี๋ยวพาไปดูถุงเพาะชำ <laughs> หลายคนก็ถามบอกว่าสเตฟานหายไปไหนนะ ไม่เจอหน้าเลย ไม่ไลฟ์สด ไม่ทำอะไรใดๆทั้งสิ้น ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ หลงไหลกับการปลูกต้นไม้อยู่ <laughs> ปลูกสมุนไพร นะ สมุนไพรของดีของไทยเรานี่แหละนะ อันนี้มาดู อันนี้ที่ใส่ไว้ในถุงเพาะชำนะคะ อันนี้ แต่อันนี้เป็นดินสำหรับปลูกเขาโดยเฉพาะ อันนี้นะ ก็ ถือว่าโตไวมาก คือ2 สัปดาห์นี่คือแบบว่าต้องย้ายลง กระถางย้ายลงอันนี้ของเขาแล้วอะ นี่อันนี้เป็นเม็ดที่ปลูกแบบออร์แกนิกนะ แล้วเขาก็แบบว่ายืดหาแสงไวมากเลย แล้วเราก็ต้องพาเขา ลงไป เพาะใน ถุงต้นกล้า ลงในกระถางอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เดี๋ยวต้องหากระถางให้อีก นะ ยังหากระถางไม่ได้เลย ดินก็ต้องเป็นดินล้วนๆนะ อันนี้เป็นดินที่สั่งมาจาก Lazada เลยนะ นะ ก็ถือว่า นะเป็นล็อตแรก ล็อตแรกก็ โตไว <laughs> โตไวจนทำอะไรไม่ถูกนะคะ แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแหละสำหรับมือใหม่หัดเพาะนะ เห็นอะไรเขียวๆแล้วมันก็ชื่นใจใช่ไหม นี่แหละค่ะก็ เป็นผลงานเนาะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าอีกสักประมาณ2สัปดาห์เป็นยังไงต้นน่าจะโตขึ้นเยอะแล้ว แล้วก็คงต้องแบบว่ารดน้ำใส่ปุ๋ยอะไรกันไปตามเรื่องเนี่ย นะ อันนี้ก็เป็นพันธุ์หางกระรอกภูพานที่ว่าเป็นพันธุ์ที่มีสารที่ ให้ความรู้สึกเคลิบเคลิ้มได้มากที่สุดนะในบรรดาทุกๆสายพันธุ์นะคะ เป็นพันธุ์ที่ได้รับความนิยมสูงว่างั้น ก็ เดี๋ยวต่อไปอาจจะขยับขยายอะไรมากขึ้นก็ว่ากันไปนะ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้านะคะ <laughs> ความคืบหน้าของกิจการใหม่ของ Stephan Nai นะ ก็ถือว่าแบบว่า ได้ทำอะไรที่มันเกี่ยวกับสุขภาพ เพราะว่าพวกสมุนไพรไทยเนี่ย ไม่ค่อยได้รับการยอมรับมา หลายสิบปีน่ะ แต่ว่าเป็นหลายช่วงอายุคนก็ได้เพิ่งจะมาได้รับการยอมรับจากชาวโลกเนี่ย ในช่วงหลังยุคโควิดนี่เอง ไม่ว่าจะเป็นฟ้าทลายโจรก็ดีหรือว่า กัญชงกัญชากระท่อมอะไรอย่างเงี้ยนะ เพิ่งได้รับการยอมรับจากนานา ประเทศนะว่ามีผลต่อการรักษาสุขภาพของมนุษย์เรานะ อย่างกัญชาเนี่ยก็มีสารสกัดที่สามารถเอาไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องของ มะเร็งโรคภัยไข้เจ็บได้หลายเรื่องหลายชนิดเลยนะ รักษาอะไรหลายๆอย่างได้ตามที่เขาวิจัยมานะคะ เดี๋ยววันหลังก็จะมาไล่เรื่องนี้ให้ฟังนะ แต่วันนี้ก็คือพาชมเฉยๆ ชมแปลงเพาะก็คงจะได้ประมาณ 40 ต้นนะ ประมาณ 40 ต้นนะ แต่ว่าที่ซื้อเมล็ดมาซื้อมาร้อยเมล็ดนะ แต่ว่าเราแบ่งเพาะ 50 เมล็ดนะ ที่เป็นจริงๆก็ประมาณ 40 ประมาณนั้น ก็พามาดูก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะ อาจจะมี อย่างอื่นแซมๆมาอีก เดี๋ยวก็พามาดูกัน นะคะ ก็เท่านี้ก่อนเนาะ เพราะว่าเรายังไม่มีอะไรคืบหน้าก็มี เนี่ยแหละ พวกต้นอ่อนเนี่ยแหละ ให้ดู นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามมานะ ก็ถามว่าทำไมไม่เห็นไลฟ์เลย <laughs> นะ โอเค เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ